คืนนี้ฉลามที่ตัวใหญ่ที่สุดและดุที่สุดในประวัติศาสตร์จะเผชิญหน้ากับบลูสิ่งมีชีวิตลึกลับจากมหาสมุทรลึก การต่อสู้กันเกิดขึ้นไกลออกไปในทะเล ดังนั้นจึงไม่เป็นอันตรายต่อผู้คน แต่ถ้าเม็กกาโลดอนแพ้ชีวิตของมวลมนุษย์อาจจะตกอยู่ในความเสี่ยง แต่อย่างแรกนั้นมาทำความรู้จักกับทั้งสองก่อนดีกว่า เม็กกาโลดอนเป็นฉลามยักษ์นักล่าโบราณในทะเลที่สร้างความหวาดกลัวให้กับสัตว์ทะเลมาหลายล้านปี ในมหาสมุทรนั้นไม่มีใครเป็นคู่แข่งของมันเลย มันจึงอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร สัตว์ทะเลในปัจจุบันไม่รู้เลยว่าตัวเองโชคดีแค่ไหน เพราะสุดยอดนักล่านี้สูญพันธุ์ไปประมาณ 3 ล้านปีก่อนแล้ว แต่ผู้คนก็ยังไม่มั่นใจสักทีเดียวว่ามันสูญพันธุ์ไปจริงๆหรือเปล่า มหาสมุทรได้ถูกสำรวจเพียง 5% เท่านั้น จึงเป็นไปได้ว่าเม็กกาโลดอนอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในทะเลลึกคอยทำให้เหล่าปลาหวาดกลัวอยู่ และวันนี้เจ้าฉลามยักษ์จะได้ต่อสู้กับบลูปคู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับมัน ในทางเทคนิคแล้วมันเป็นเพียงแค่ชื่อของเสียงที่นักสมุทรศาสตร์บันทึกไว้ในปี 1997 เท่านั้น ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่เข้าเขาให้เรียกว่าสัตว์ประหลาดในทะเลชนิดนี้คือคาเครนสัตว์ร้ายจากทะเลลึก ไม่มีใครรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง แต่เราสามารถเดาจากขนาดของมันได้ สุดยอดความถี่ต่ำของบลูปนั้นทรงพลังมากจนสามารถได้ยินด้วยเซ็นเซอร์พิเศษที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 4,800 กิโลเมตร ซึ่งหากคุณอยู่ในนิวยอร์กคุณจะได้ยินเสียงจากลอสแองเจลิสเลยล่ะ แต่เสียงนี้ดันอยู่ใต้น้ำลึก ซึ่งมันทำให้การได้ยินนั้นแย่กว่ามาก สิ่งมีชีวิตที่สามารถส่งเสียงแบบนี้ได้อาจจะมีขนาดใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสัตว์ตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกหลายสิบเท่า ที่น่าสนใจคือ แหล่งที่มาของเสียงนี้อยู่ใกล้กับสถานที่ที่ห่างไกลที่สุดในโลกอย่างจุดนีโม ซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งของเกาะ 3 เกาะที่ใกล้ที่สุดประมาณ 1,500 กิโลเมตร โดยสถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่บนโลกที่มีคนเข้าไปศึกษาน้อยที่สุด บริษัทหลายแห่งใช้จุดนีโมเป็นพื้นที่ทิ้งขยะเพราะมันมีระยะทางที่ไกลจากพื้นดินมาก ทุกๆ ปีจะมีดาวเทียมมาตกที่นี่ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือพิกัดของเมืองโบราณรีเลย์ที่ถูกสมมุติขึ้นอยู่ใกล้กับจุดนีโม เมืองนี้ถูกอธิบายไว้ในหนังสือที่มีผู้เขียนนามว่า H.P. Lovecraft โดยท่ามกลางซากของเมืองรีเลย์นั้นมีสัตว์ประหลาดที่ชื่อคธูลูนอนอยู่ ใช่แล้ว มันฟังดูเหมือนไม่มีอะไร ซึ่งไม่ต่างกับตัวอักษรในชื่อของมันเลย หรือต้องใส่สระเพิ่มเข้าไปนะ ให้ตายสิ มันเหมือนกับการคิดชื่อจากการให้แมวเดินเหยียบคีย์บอร์ดเลยล่ะ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สมมุติขึ้นมา แต่หลายๆ คนคิดว่ามันอาจจะเป็นที่มาของบลูปก็ได้ โอกาสที่เม็กกาโลดอนจะชนะนั้นมีน้อยมาก นั่นก็เพราะว่าคธูลูนั้นเป็นครึ่งเทพ มันมีแขน ขา ปีก และหัวที่ดูคล้ายคลึงกับหมึกยักษ์หรือหอย แถมมันยังมีหนวดยาวหลายสิบเส้น เป็นไปไม่ได้เลยที่จะระบุขนาดของคธูลู แต่ถ้าคุณเชื่อบันทึกจากผู้เขียนและภาพวาด มันมีขนาดสูงได้ถึงประมาณ 90 เมตรเลยทีเดียวล่ะ ส่วนเม็กกาโลดอนที่ยาวประมาณ 20 เมตรนั้นตัวเล็กกว่าถึง 5 เท่า หรือน้อยกว่ารถไฟใต้ดินนิดหน่อย หูย เป็นอาหารที่ดีเลยนะคุณฉลาม เมกมีน้ำหนักประมาณ 100 ตัน หรือเท่ากับรถถังประมาณ 2 คัน ส่วนน้ำหนักของคธูลูนั้นไม่ทราบได้ แต่เรามั่นใจได้เลยล่ะว่ามันสามารถใช้มือยกรถถัง 2 คันได้ง่าย ๆ เลย แต่คธูลูสามารถเปลี่ยนขนาดและรูปร่างได้ตามต้องการ มันสามารถเปลี่ยนเป็นใครก็ได้ตั้งแต่ขนาดเท่ามนุษย์ถึงขนาดใหญ่เท่าทวีป นอกจากนี้คธูลูยังสร้างแขนขามากเท่าใดก็ได้ แต่อย่าเพิ่งพูดให้มันแฟนตาซีกว่านี้เลย ไม่งั้นเม็กกาโลดอนคงไม่มีโอกาสชนะได้เลย ดังนั้นขอสมมุติว่าคธูลูเปลี่ยนแปลงขนาดไม่ได้แล้วกันนะ ดังนั้นว่าด้วยเรื่องขนาดเม็กกาโลดอนแพ้ให้กับคู่แข่งไป คธูลูเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่ฉลาดมาก ซึ่งมันมีอายุมากกว่า1 ล้านปี มันมีความสามารถลับและโทรจิต ส่วนเม็กกาโลดอนโดยพื้นฐานและเป็นสัตว์ที่ทำตามสัญชาตญาณ หนึ่งในข้อได้เปรียบสำหรับทุกการต่อสู้คือความฉลาด ดังนั้นคธูลูจึงได้เอาชนะฉลามยักษ์ในหัวข้อนี้ไปอีกหนึ่งหัวข้อ เลิฟคราฟอธิบายว่าคธูลูหลับไหลเป็นเวลานานหลายพันปีและรอคอยที่จะตื่นขึ้นมาเริ่มต้นวันสิ้นโลก ดังนั้นทุกคนบนโลกจึงสนใจชัยชนะของเม็กกาโลดอน และเพื่อสนับสนุนเจ้าฉลาม ผู้คนจึงส่งเรือของพวกเขาเข้าไปช่วย ถึงมันจะดูไม่ค่อยยุติธรรม แต่ตอนนี้คธูลูก็ยังชนะอยู่ดี มันสามารถใช้โทรจิตควบคุมมนุษย์ได้ โดยสั่งการไปยังสมองของลูกเรือทุกคน ทำให้เรือทุกลำแล่นห่างออกไปจากพื้นที่ต่อสู้ อู้จะว่าไป คุณรู้ไหมว่าสัตว์ประหลาดในทะเลชอบกินอะไร Fish and Chips ไง <laughs> ถึงจะแปลกแต่ก็อร่อยนะ ในขณะเดียวกันในช่วงที่คธูลูกำลังเสียสมาธิกับเรือ เม็กกาโลดอนจึงได้โอกาส มันมีสองสิ่งที่ฉลามเหนือกว่าครึ่งเทพ อย่างแรกก็คือความเร็ว เม็กกาโลดอนนั้นว่ายน้ำได้ไม่เร็วนัก โดยความเร็วอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนักกรีฑายังวิ่งเร็วกว่าอีก แต่สำหรับคธูลูที่ตัวใหญ่นั้น ความเร็วขนาดนี้นั้นไม่เรียกว่าช้าเลย เม็กกาโลดอนสามารถเคลื่อนที่รอบสัตว์ประหลาดสีเขียวตัวนี้ และด้วยผิวที่เรียบเนียนของมันจึงทำให้มันหลุดพ้นจากการจับของคธูลูได้ เม็กว่ายน้ำไปด้านหลังของคธูลูและใช้ขากรรไกรของมันซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่ 2 การกัดของเม็กถือเป็นหนึ่งในการกัดที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เคยมีมาในโลกเลยล่ะ มันมีแรงกัดสูงถึง 20 ตันซึ่งแข็งแรงกว่าของไทแรโนซอรัส 6 เท่า ทรงพลังกว่าการกัดของสิงโตแอฟริกัน 60 เท่า และทรงพลังกว่าการกัดของผมถึง 600 เท่า เม็กกาโลดอนกัดเหยื่อด้วยฟันถึง 300 ซี่ โดยแต่ละซี่คมราวกับใบมีด และมีขนาดเท่ากับฝ่ามือของผู้ใหญ่ ดังนั้นการกัดของมันจึงกลายเป็นข้อได้เปรียบในการต่อสู้กับบลูปการกัดเพียงครั้งเดียวของเม็กกาโลดอนนั้นมากพอที่จะทำให้บาดเจ็บหนักได้ แต่แน่นอนว่ามันไม่พอสำหรับการเอาชนะครึ่งเทพหรอกนะ ต้องขอบคุณความเร็วของมันที่ทำให้เม็กโจมตีได้หลายครั้ง แต่ไม่ช้าก็เร็ว คธูลูก็สามารถใช้หนวดของมันจับฉลามซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ของมันได้ ตอนนี้เม็กกาโลดอนไม่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนได้แล้วบลูปจึงทำการดึงฉลามออกมาจากน้ำ ดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดสีเขียวจะชนะการต่อสู้แล้วล่ะ แต่อยู่ดีๆ ก็มีบางอย่างพุ่งเข้ามายังสถานที่ต่อสู้ คธูลูกำลังถูกโจมตีจากรอบด้าน สัตว์ประหลาดสีเขียวตัวนี้มีความพิเศษ มันมีเพียงตัวเดียว ในขณะที่เม็กกาโลดอนมีลูกหลาน เหล่าฉลามมากมายจากทั่วทุกมุมมหาสมุทรว่ายเข้ามาหาเพื่อช่วยมัน ตอนนี้คะแนนก็เท่ากันแล้ว คธูลูจึงใช้โทรจิตอีกครั้งเพื่อเรียกให้มนุษย์มาช่วย เรือหลายร้อยลำมุ่งตรงเข้ามามันสั่งให้มนุษย์เริ่มยิงใส่ศัตรูของมัน ฉลามหลายสิบตัวว่ายไปมารอบคธูลูอย่างรวดเร็ว มันยากที่จะยิงให้โดนและไม่ทำร้ายสัตว์ประหลาดสีเขียวไปพร้อมกันได้ เพราะความผิดพลาดของมันเอง คธูลูจึงยกเลิกการใช้โทรจิตและตัดสินใจจัดการกับเหล่าฝูงฉลามด้วยตัวเอง คธูลูเริ่มใช้หนวดจับฉลามขึ้นมาทีละตัวทีละตัวแต่เหล่าฉลามก็ทำงานเป็นทีมได้อย่างดีเยี่ยมเมื่อฉลามตัวหนึ่งถูกจับตัวอื่นก็จะกัดที่หนวดเพื่อช่วยให้เพื่อนหนีไปได้การโจมตีทั้งหมดของคธูลูล้มเหลวมันต้องใช้เวลาในการคิดกลยุทธ์ใหม่แต่จะให้มันถอยไปไหนล่ะในเมื่อมันมีศัตรูอยู่ทุกที่และการกลับไปที่เมืองโบราณก็ถือเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้คธูลูจึงปิ๊งไอเดียขึ้นมามันกางปีกออกและกระพือเพื่อให้เกิดคลื่นเหมือนระเบิดพัดฉลามทั้งหมดกระจายออกไป เจ้าสัตว์ประหลาดลอยขึ้นมาบนผิวน้ำทำให้เกิดคลื่นและสึนามิในมหาสมุทรจากนั้นคธูลูก็บินขึ้นไปบนอากาศเมฆดำเริ่มก่อตัวฟ้าร้องดังกึกก้องฟ้าผ่าลงมาทุกที่และฝนก็เริ่มตกหนักคธูลูลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือกลุ่มของเม็กกาโลดอน มันกำลังพักสั้นๆและตอนนี้สัตว์ประหลาดตัวสีเขียวก็พร้อมจะโจมตีอีกครั้งแล้วทันใดนั้นก็มีเสียงดังเกิดขึ้นจากด้านบนของคธูลูดาวเทียมกำลังหล่นตัดผ่านเมฆพายุลงมาจากนั้นก็มีอีกลำตามลงมาคธูลูไม่ได้เตรียมรับมือกับการโจมตีของกองขยะอวกาศมันดำลงในน้ำและถอยกลับไปที่ซากของเมืองโบราณอีกครั้ง เม็กกาโลดอนชนะด้วยความแข็งแกร่งสุดท้ายของมัน โชคดีเอ้ยไม่ใช่โชคดีที่การต่อสู้นี้ไม่เคยเกิดขึ้นต่างหาก เม็กกาโลดอนสูญพันธุ์ไปเมื่อ1 ล้านปีที่แล้วมันมีโอกาส1 ในหมื่นหรือ 0.01% ที่ฉลามสายพันธุ์นี้จะยังมีชีวิตอยู่ นี่เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆของเม็กกาโลดอนเลยล่ะคุณสามารถพบฟันอายุล้านปีของสิ่งมีชีวิตนี้ได้ทั่วโลกตรงที่ที่ผู้คนรวมตัวกันเพื่อล่าวัตถุนี้ เหล่าผู้เชี่ยวชาญและนักท่องเที่ยวได้ขายฟันแลกกับเงินจำนวนมากหรือเก็บมันเอาไว้เป็นของที่ระลึก สำหรับบลูปคุณสามารถเปิดเสียงที่บันทึกไว้จากอินเทอร์เน็ตและเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่คธูลูหรือสัตว์ประหลาดในท้องทะเล องค์การบริหารสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกายืนยันว่าบลูเป็นเสียงของน้ำแข็งที่เมื่อภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่แตกและพังทลายลงมามันจะเกิดเสียงที่มีความถี่ต่ำมากๆอีกทั้งยังมีบันทึกเกี่ยวกับแผ่นดินไหวของน้ำแข็งที่มีชื่อเสียงมากมายซึ่งมีความคล้ายคลึงกับบลูปด้วย